ครับ
พูดถึงประเพณีที่ประเพณีหนึ่งที่จังหวัดลำพูน คือสลากย้อม
หนึ่งเดียวในโลก
หนึ่งเดียวในโลกหลายคนบอกว่าไม่เคยได้ยินไม่รู้จักคือประเพณีอะไร แล้วทำไมถึงเป็นหนึ่งเดียวในโลก ต้องบอกผู้ชมว่าเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่มากทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นประเพณีประจำเลยนะคะ ของทางจังหวัดลำพูนหนึ่งเดียวในโลก เดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับงานประเพณีนี้กันนะคะ ว่ามีความสำคัญอย่างไรต่อคนชาวลำพูน ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ต้นสลากย้อมสีสันสดใสสูงกว่า สิบสอง เมตร ภายในวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน คือผลงานแห่งความศรัทธาของชาวยองในแต่ละชุมชน ที่ร่วมกันทำหรือดาสลากย้อม ตามภาษาถิ่นของชาวล้านนา สีสันที่สดใสสะท้อนถึงความศรัทธาและความอดทนในการย้อมสีไม้ไผ่เพื่อประดับต้นสลาก อันเป็นที่มาของชื่อสลากย้อม ซึ่งยิ่งต้นสลากสูงเท่าใด เทวดาก็จะยิ่งเห็นชัด และในแต่ละชั้นของต้นสลากจะประกอบไปด้วยเครื่องอัฐบริขารของพระสงฆ์ เสื้อผ้าของถวาย เครื่องอุปโภคบริโภค และภัตตาหาร เดิมสลากย้อมจะให้หญิงสาวที่ยังไม่แต่งงานเป็นผู้ถวาย เทียบได้กับการบวชของผู้ชาย เป็นการทำบุญเพื่อตัวเองในภายภาคหน้า โดยหญิงสาวที่ถวายสลากจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ทรงคุณค่า
นะมันก็จะกลายเป็น มีคุณค่าทางสังคมเนี่ยคนก็จะแห่กันไม่พอ แล้วมันจะมีอย่างหนึ่งมันจะห้ามกันลงกันลงนี่จะอู้ถึงเรื่องราวของของอีน้อยตัวเนี้ยมันเป็นลูกใครที่ไหนมันเกิดมันจะได้มันกึดจะได้มันเนี่ยยังได้พ้อง มันถึงจะได้แปลงตาลสลากมันไปซื้อมันไปแก้ขายไปยิ่งยังมันถึงได้ตังมาถึงมาตาลสลากย่อมแล้วมันจะอธิษฐานการอธิษฐานของเขาก็คือได้ไปถึงเทวดาตัวเก่าได้ไปถึงจั้นฟ้าจั้นสวรรค์
ในปัจจุบันการดาสลากย้อม ชุมชนเป็นแกนหลักในการดา โดยต้องอาศัยความร่วมมือ ความอดทน และทุนทรัพย์ที่มากไม่แพ้การดาสลากของหญิงสาวในอดีต โดยนอกจากจะได้บุญแล้ว ยังได้ส่งต่อประเพณีและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในชุมชน
การทำสลักย้อมเนี่ยครับมีผลครับคือนั่นคือคนในชุมชนมีความความสมัครสมานความสามัคคีนะครับเพื่อการร่วมไม้ร่วมมือทุกคนนะครับตรงนี้นะครับ ครับ ก็ มี มี แนวคิดนะครับคือแนวคิดอันที่ดีๆนะครับที่ได้มาแบ่งปันกันคนในชุมชนนะครับ
มีคนมาช่วยกันนักครับเอาเป็นขบวนแล้วกัน หมายความว่าเป็นขบวนคอนวอย คอนวอยสลากย้อมนะครับเอามา ตั้งที่วัดพระธาตุ
คนที่เฮามาช่วยกันเนี่ยมีมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งอย่างรวมกันก่อนหรือว่ามีก็ผู้ใหญ่
ก็ มี พ่อบ้านแม่บ้านเนี่ย พ่อบ้านแม่บ้านแล้วก็พระภิกษุสงฆ์สามเณรก็ถ้าหากว่า เป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็มาช่วยกันครับ
ไม่เพียงแต่เป็นการสร้างความสัมพันธ์ในชุมชนเท่านั้น แต่งานประเพณีสลากย้อมยังเป็นส่วนสำคัญที่ภาครัฐได้เชื่อมโยงกับชุมชนและสืบสานวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าของชาวยองให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น
เราได้ให้หน่วยงานใน ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดลำพูนครับร่วมกัน สร้างต้นสร้างต้นสลากย้อมของแต่ละหน่วยงานรวมแล้วทั้งของจังหวัดด้วยเนี่ย สิบต้นด้วยกันนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็นำมาตั้งแล้วก็ในวันที่สิบ กันยายนก็จะมีการถวายต้น สลากย้อมของหน่วยงานราชการทั้งสิบหน่วยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของงานสลากย้อมจังหวัดลำพูนนั้นทางจังหวัด เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ได้มามีส่วนร่วมทุ่มเทกับการมีส่วนร่วมเพราะว่าผลที่ตอบแทนมานั้นยิ่งใหญ่มากครับสำหรับจังหวัดลำพูนครับ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดลำพูนได้จัดงานประเพณีสลากย้อมหนึ่งเดียวในโลกขึ้น ระหว่างวันที่ สี่ถึงสิบ กันยายน ณ วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร มีกิจกรรมการแสดงทางวัฒนธรรม การประกวดต้นสลากย้อม การแสดงแสงสีเสียงประกอบต้นสลากย้อม เปิดโอกาสให้ประชาชนร่วมด่าต้นสลาก และการแห่ขบวนสลากย้อม ซึ่งนับเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลกที่น่าภาคภูมิใจ เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และตัวตนของชาวยองนับตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบัน อรุณอริยาถ่ายภาพ ธีรพงษ์โลหะวัชระ ทีมข่าว NBT เชียงใหม่ รายงาน